ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ราชสีห์พลัดถิ่นนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมา ทำ เมนูนะครับวันนี้ได้วัตถุดิบมาเป็นกุ้งแช่บ๊วยกุ้งขาวนะครับ วันนี้จะพามาทำเป็น กุ้งแช่น้ำปลา อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว พี่น้องได้กับข้าวกับน้ำกันยัง ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวหาข้าวหาน้ำมากินพร้อมกันเด้อมียังอ่ะฮะมียัง ถ้ายังไม่มีก็ เตรียมหาข้าวมาเด้อเดี๋ยว เขาไปรับชมในครัวกันเลยนะครับเพราะว่าเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับมากินด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อทุกคนมากินข้าวด้วยกันไหม นี่กุ้งเสร็จแล้ว น้ำพริกแซ่บแซ่บนี่ กุ้งลุยสวน ผักว้า ผักมากนะครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ลุงนายลุงนาย
จ้า
ว้า ลุงนายแกพูดไทยได้ไหมล่ะสวัสดีพี่น้องด้วยสวัสดีพี่น้องด้วย
จุงกะสวัสดี
แจ๋วนะ มาพี่น้องเอ้ยหาข้าวหาน้ำกินด้วยกันเด้อวันนี้เด้อ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เขาท่าเป็นเรือ อู้พี่น้องเอ้ย คำนี้ เพื่อทุกคน ที่ยังไม่ได้กินเขาเด้อพี่น้องเด้อที่ยังไม่มีกับเขาด้ะ ไปไหนน้อยทั้งสวีเดนโอ้ทั้งต่างประเทศ ทั้งผู้ใช้แรงงานทุกคนนะคำนี้เพื่อทุกคนเด้อ อดทนเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ทางบ้าน เขารออยู่นะรอความหวังจากพวกเราอยู่ทนสู้ๆสู้ๆคำนี้เพื่อทุกคน ยอด
อดทนเอาเด้อสุคนบอกเจ้าของเอาว่า
เอาบอกมาดูโอ้ยกล้องตกบอกมาดู
อดทนเอาเด้อทุกคนบอก
บอกแรงกว่าไหน
ได้ยินหมดแล้ว
นานๆแกจะพูดทีเลยพี่น้องเอ้ย แกบอกอดทนเด้อทุกคน แกบอกแต่เขานะ
บอกเจ้าของ
เจ้าของนางเบียบแล้วเบียบอีก
อาสีกระต้าคนเดียว
ทัด
ไงหมูป่าอย่ามาขาบไปกิน ถ้าเชื่อมเสร็จแล้วก็ท่าสี คนเดียวกำแกมกำแกมหมูป่ามันขาบไปกินต้องแกตามหา
นี่ แกเริ่มเล่าให้ฟังแล้วแกพูดไทยได้ครับแล้ว แกว่าแกก็ทำเพื่อลูกเพื่อเมียประมาณนี้นะ เมียแกก็ คนนู้นน่ะคนบางโขกเสียงทองน่ะ พี่สาวฉัน เพิ่งมารู้จักกัน สัก30 ปีเนี่ยว่าตั้งแต่มาได้แต่พี่สาวเนี่ย ถึงไหมเหรอถึงกันเนาะ
28 ปี
28 ปีประมาณ โอ้โหพี่น้องเลย ดูว่ากุ้งมัน ว้าอย่าบอก มันอร่อยจริงๆนะพี่น้องเลย ไม่เชื่อไปลองเลยพี่น้องเด้อ ใส่ผักชีไปอีก หอมแอมแคม กุ้งมือหนึ่ง <laughs> กุ้งโลหนึ่ง มาแกะตำน้ำพริกตำเลยบีบมะนาวเปรี้ยวๆอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวก็ มะระนี่อย่าลืมนะพี่น้องมะระจัก 2-3 กาดก็พอกุ้งโลหนึ่ง รับรอง กุ้งหมดก่อนมะระ <laughs> อะไรจะพูดทำไมเนาะ
เล่าให้ฟัง
เราให้ฟังเลยพี่น้องเด้อ ว้า อร่อยจริงๆพี่น้องเลย หลายคนก็จีบว่า เกาะมาอยู่ว่าเห็นมันถ่ายทอดแต่ที่ เห็นมันนั่นแต่ที่มีหอยแครงมีกุ้ง เป็นอาทิตย์หนึ่งเด้อกูจะได้กิน จะให้พี่น้องได้ดูว่าโอ้มันกินผักใหญ่ มันก็ไม่คือนะ ก็ไม่รู้หรอก กินผักมานานกัน ว้า ได้เหือเลยพี่น้องเลย
แอร์มันเย็นเลยวะ
เปิดแอร์เนี่ยแต่แอร์ไม่เย็นเหือออก
เปิดแอร์แอร์มันเย็นเลยเพชรพริกเหงื่อแตก
ก็จะแม่มันไม่เหือแตกไงดูพี่น้องเลย ใส่พริกเขาจน แต่ว่า ของอย่างนี้มันต้อง จะบอกไงต้องรสจัด เปรี้ยวเผ็ดเผ็ด ออกหวานหวานนิดนึงครับพอไหมมันจะคาวนะครับ มันจะคาวอย่างนี้เนี่ยคาวไหมเนี่ย คาวเดี๋ยวยิ้มหมด
ข้าวเดียวกินหมดแล้วเถอะ ข้าวเดียวกินหมดแล้วเนี่ย
ข้าวเดียวกินหมดเนี่ย โอ้ย มันต้องมีพริกแข็งไงโอ้พี่น้อง มาเด้อทุกคนเด้อ เริ่มจะอิ่มกันแล้วดิแม่กุ้งยัง10,000เนาะแม่กินสองคนเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าบาทเองหมูตัวหนึ่งเนี่ย10,000เนี่ยว้า แล้วคำนี้ทุกคนเพื่อทุกคนนะครับเด้อ กินผักมาหมักร่างกายแข็งแรงเนาะ กินหมากมากินเขียว ส่วนน้ำไว้พี่น้องส่วนน้ำพริกก็ไว้เลย สุดยอด ว่ากินข้าวเหนียวแทนเขานี่วันนี้ไม่ได้กินเนี่ย
เขาเย็นเต็มหม้อเลย
เขาเย็นมาหลายปวด
กิน
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไม่รู้เลยพี่น้องเพราะแต่ละวันตอนนี้อาหาร ในตู้เย็นก็เหลือหน่อยเนี่ยนะ ซื้อมา2 วัน 3 วันจะทำกินแบบนี้ทีนึง2 วัน 3 วันจะกินแบบนี้เพื่ออาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้นะ หน่อยก็จะเป็นผักเป็นหมูแบบ แต่หมูมันกินบ่อยไม่ดีหรอก มันเริ่มเต็มตู้เลย <laughs> อร่อยกันนะพี่น้อง อร่อยกว่าหอยแครงมันอีกเลย ถอนขนไม่หมด ปาดก่อน เขาเรียกถอนขนของพี่น้องเขาเรียก แกะเปลือก พูดไม่ถูก เปล่าพูดเลยพลาดพิษ ไม่ว่าถอนขนมันไม่ใช่สัตว์ปีกนะกุ้งนี่หรอก มันจะได้มีขนเนี่ยถอนนะ แต่ว่ามันมากินกระโพด จับได้ เพราะแกงก็กินผักกาด กุ้งก็มากินกระโพด เกือบอิ่มแล้วพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องราชสีห์พลัดถิ่นด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะ มีกับเขากำนันดีๆหรือว่ามีเรื่องเล่าอะไรดีๆ จะนำลงมา ให้พี่น้องเองได้ดูนะครับ ให้พี่น้องที่อยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ ส่วนไหนของโลกก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน นะครับที่ แรงงานนะครับแรงงาน ที่ไม่ใช่ราชสีห์หรือว่าหัวใจราชสีห์ทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
บายบายแล้วบอก
ยังไม่บายเลย
บาย
<laughs> ลูกนายแกบาย ต้องขอโทษนะเด้อแกเป็นคนอย่างนี้แกถอดเสื้อนะแกร้อนๆมาวันนะอยากเย็นๆนี่นะพูดยังไงเย็นๆก็ไม่เป็นมันถือสากันว่าเนาะเป็นน้องมันเป็นธรรมชาตินะก็นี่เราอยากให้รู้ การเป็นอยู่ว่าเป็นยังไงไงเราก็คือไม่ได้ว่าจะมาตกแต่งไม่ได้ว่าจะมาคือแบบให้เห็นเป็นอย่างนี้เลยนะ การใช้ชีวิตจริงๆแบบนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาโอ้แต่งเสือผมหวีแต่งสูทอะไรอันนั้นไม่ใช่นะครับ เราอยากให้รู้อ่ะนี่คือการอยู่ของเราเนี่ยร้อนมันร้อนมาแล้วก็ถอดเสื้ออยู่กันกินเกากันแบบนี้ประมาณนี้นะพี่น้องนะ ผมก็ไม่ค่อยพูดเก่งเท่าไรได้นะพี่น้อง มันคนนี้ ถ้าพี่น้องจะทำแล้วพี่น้องจะรู้นะครับว่า เอ๊ะ จะมานั่งพูดคนเดียวให้พี่น้องฟังเนี่ย รับรองพี่น้องพูดได้ไม่เกิน10 คำแต่นั่งจ้องมองเลย <laughs> พูดยังไงถึงพี่น้องจะเข้าใจอย่างนี้นะ ตอนนี้ก็เรื่องไม่หลายแล้วพี่น้องเลยโอ้ ข้าวเดียวหมดนะครับ
ข้าวเดียวหมด
<laughs> ก็เหลืออีก1 2 3 4 ตัวเหลืออีก4 ตัวไปแล้วเลย จะอดทนกินให้หมดหรอกพี่น้องตอนนี้ไม่มีคนแย่งหรอกลุงนายแกอิ่มแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ลุงนายแกยังชอบเลยที่กินกุ้งอะไรนะแต่วันนี้แกอิ่มไวนะครับปกตินี่โอ้ยแกสู้ตายเลยนะ
ลูกคนสุดท้าย ลูกคนสุดท้ายสองคน
ว้า ก็ไม่ใช่หรอกมันก็อร่อยจริงๆพี่น้อง อร่อยรสจี๊ดจ๊าด ลองเลยพี่น้องเด้อมีโอกาสพาลูกพาเต้า มาซื้อทำให้ คนในครอบครัวเรากินนะครับคนที่ ได้อยู่เป็นครอบครัวได้อยู่ไม่ได้ มาแยกบ้านแยกช่องไม่ได้มาทำงานปัดถิ่นอะไรกันอย่างนี้นะมันรัฐเสียอย่างนี้นะ ก็ นานๆจะได้กินแบบนี้ทีนะครับ แต่ก็ไม่ได้กินในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะ ก็ถือแต่ว่าถือว่าเป็นครอบครัวอยู่เมืองนอกอะไรอย่างนี้นะ โอ้สวยงามกว่าพี่น้อง น้ำพริกโอ้สุดยอด โอ้ เรือแตกก็พี่น้อง คำโอ้โอ้พี่น้อง เอาเลยพี่น้องเลย คำสุดท้าย ที่อร่อยอร่อยคำสุดท้ายพี่น้องเลย เพื่อทุกคนนะครับ อิ่ม
โอ้ย บ่อดินแดงหากินแก้ว
สำ หรับคลิปนี้ก็ คงจะพี่น้องได้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น อาหารประเภทไหน เมนูแบบไหนเดี๋ยวก็ติดตามนะครับกับ ราชสีห์พลัดถิ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอทำนี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าต่อไปก็จะได้พบกันใหม่นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับนะครับที่มารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ